สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอรินหมดแล้ว วันนี้จะมานำเสนออาหาร
อาค่ะ
อาหารอาคาของอามันสึนะคะ อันแรก
มีอะไรบ้างคะ
ปลาหมก
หมกชะอม
หมกชะอมค่ะ อันที่สองต้มจืดอันที่
แม่ไม่อยู่นี่ปากแห้งเหรอ
ชี้ด้วยค่ะ
สาม
ชี้ให้หน่อยนะ
อันที่สาม
ข้าวอะไรคะ
ข้าวฟืน
ข้าวฟืนอันที่
ค่ะ อันนี้อะไรคะ
ตามเห็ดโคน
สี่ ปลาปลา
อันนี้ตามเห็ดโคน
ปลาเห็ดโคน
ตาม
ตาม
อันที่
ตามตาม
ตาม
ตำเห็ดโคน อันที่ห้า
อันนี้ลาบหม
ลาบหมู
ู
อันที่หกลาบ
ลาบหมูนั่นแหละ แต่ว่าต้มใส่น้ำ
หมู ลาบหมูต้ม
อืม
ขอบคุณจ้า
แกงแกง
อร่อยไหมคะ ลองชิมดูแล้วยังคะ กับข้าวเป็นยังไงบ้าง รสชาติ อร่อยไหมคะ
มื้อนี้กินของอะไรทุกวันอ่ะ
อะไร
ตามที่กินทุกวัน
อร่อยมากครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
อ่ะพี่ฟ้าอันนี้มาเขาเลย
สวัสดีครับ